ความเข้าใจผิดที่พ่อแม่คิดว่าเรากำลังให้ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขกับลูกสำหรับพี่ลุงอะค่ะคำว่าความรักที่ไม่มีเงื่อนไขอะมันละเอียดมากละเอียดจนบางทีอะคนเป็นพ่อเป็นแม่อาจต้องเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนเรื่องนี้ไปทั้งชีวิตเลยก็ได้ อันแรกคือเราแสดงความผิดหวังมาก เวลาที่ลูกอะไม่เป็นไปตามที่เราอะคาดหวังไว้ เราอาจจะเผลอพูดแรงใส่เขาตำหนิเขาเงียบหรือประชดใส่เขาแล้วเราอะรู้สึกดีพูดดีกับลูกเวลาเฉพาะตอนที่ลูกอะทำตัวดีเท่านั้น เช่นตั้งใจเรียนทำตามที่เราบอกเราสอน เป็นแบบนี้ลูกจะรู้สึกว่าเนี่ยเขาอะมีคุณค่าเวลาที่เขามีผลลัพธ์ให้พ่อแม่ แล้วเขาจะรู้สึกไม่มีคุณค่าเลย ถ้าเขาอะไม่ได้ทำตามที่พ่อแม่คาดหวังหรือต้องการ อีกอันหนึ่งก็คือเราอะยอมทำตามลูก แม้เรารู้ว่าบางอย่างอะไม่ดีกับลูก พ่อแม่ที่ยอมทำตามลูกทุกอย่างอะหลายครั้งอาจจะไม่ใช่ความรักนะคะ แต่มันอาจจะเป็นเพราะความกลัว กลัวว่าลูกจะโกรธเรา กลัวว่าลูกจะไม่รักเรา หรือกลัวว่าความสัมพันธ์เรากับลูกอะจะหายไปถ้าเราอะไม่ทำตามที่ลูกอะต้องการ จนเรายอมลูกทุกอย่าง แม้เรารู้ว่าสิ่งนั้นน่ะมันจะไม่ดีกับลูก แม้เรารู้ว่าสิ่งนี้เราไม่ควรยอมลูก จริงๆความรักที่ไม่มีเงื่อนไขอะมันเป็นความรักที่เบามากเลย เป็นความรักที่ไม่กดดัน จะไม่ทำให้เราอะมีอำนาจเหนือลูกเยอะๆ หรือไม่ทำให้ลูกอะมีอำนาจเหนือเรา แล้วมันเป็นความรักที่จะสามารถเชื่อมเรากับลูกอะให้มีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลย